สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 17 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลอตเทแฮมเสมอกับลีดไป 1-1 เบอร์มิงแฮมเฉือนเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 2-1 บริสตอลซิตี้ก็เอาชนะมิดเดิลสโบรไป 3-2 ฮัดเดอร์ฟิลด์เสมอเซาแธมป์ตันไป 1-1 เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ด 2-0 มิลวอลแพ้กับโคเวนทรีซิตี้ไป 0-3 นอริชซิตี้ก็เอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป 1-0 พลีมัธเอาชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 เพรสตันแพ้คาร์ดิฟ 1-2 สโต๊กแพ้กับแบล็กเบิร์นไป 0-3 สวอนซีซิตี้เสมอกับฮัลซิตี้ไป 2-2 ส่วนเวสต์บรอมก็เอาชนะอิปสวิชทาวน์ไป 2-0 ไปดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดผ่านไป 17 เกมนะฮะจ่าฝูงเป็นเลสเตอร์มี 42 คะแนน อันดับ 2 อิปสวิชทาวน์มี 39 อันดับ 3 ลีดส์ยูไนเต็ด 32 อันดับ 4 เซาแธมป์ตัน 31 อันดับ 5 เวสต์บรอมมี 29 อันดับ 6 ก็เป็นเพรสตันที่มี 28 คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับ 22 ลอตเทแฮมมี 12 คะแนน อันดับ 23 ควีนส์ปาร์คมี 10 แล้วก็บ๊วยเป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มี 6 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นซามี่สโมดิตของทางแบล็กเบิร์นที่ซัดไป 11 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 18 ช่วงกลางสัปดาห์นี้ครับ คือวันอังคารมีคาร์ดิฟเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมโคเวนทรีซิตี้เจอกับพลีมัธ ฮัลเจอกับลอตเทแฮม มิดเดิลสโบรพบเพรสตัน ควีนส์ปาร์คเจอสโต๊ก แล้วก็วัตฟอร์ดพบกับทางนอริชซิตี้ ส่วนคืนวันพุธมีแบล็กเบิร์นเจอเบอร์มิงแฮม ลีดพบกับสวอนซี เชฟเวนเจอกับเลสเตอร์ เซาแธมป์ตันเจอกับทางบริสตอลซิตี้ ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ แล้วก็อิปสวิชพบกับมิลวอล